สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
ซื้อหยัง
เฟิร์สครับ
ซื้อเฟิร์สครับกินน้ำพออยู่บ่
กินครับ
กินเป็นอยู่บ่บักม่วง
กินเป็นด้วยครับ
นะ สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมได้บักม่วงมาครับนี่ บักม่วงครับ ขึ้นเต็มหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านคนอื่น <laughs> ไปขอเขาเจ้ามาครับบักม่วงกับแก้วครับมื้อนี้ มากินฉลอง50,000ซับครับพี่น้อง ฉลอง50,000ซับช่องแม็กซ่าครับพี่น้องครับ บักม่วงน้อยบักม่วงหยังดอกนี่
โอเคกันก็จะเคย
กินน้ำบ่กินน้ำพอบ่
กินครับ
กินครับกินบ่
กินครับ
นะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งบักม่วง นี่ครับผม
มึง
กินอยู่บ่ลูก <laughs> กินเป็นอยู่บ่
มันเป็น
เบิ่งพอสิปาดให้เบิ่ง บ่ได้ครับผมแซ่บๆครับพี่น้องกินบักม่วงนำกันครับผม บักม่วงบักม่วง กินมันจังซี่ล่ะครับง่ายๆบ่ต้องเว้าหลายครับมันสิบ่ได้กิน <laughs> บ่ต้องเว้าหลายมันสิบ่ได้กินฝนสิตกแล้วครับพี่น้อง ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้วล่าง ฝนสิมาฝนสิห่ำ
เย้เล่เตรียม วันนี้เล่เตรียมของเข้าบ้านครับ เพิ่นบอกว่าเตรียมของเข้าบ้านครับ
กินมึงแซ่บบ่
มันจะผิดบ่
พอสิกินให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง
เกี่ยวเลยอ่ะ
เกี๊ยวใส่ข้าวคั่วใส่หอมแดงครับ
แม็กทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
ข้าวคั่วใส่หอมแดงครับพี่น้อง
แม็กมันเปรี้ยวแม่หมอแม็ก มันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะเฟิร์สขึ้นเปรี้ยวอ่ะ
แซ่บบ่ เปรี้ยวบ่
แมน
กินโซ่มึงจะคำ
น้ำก็ทีเลยไปกะ
กินไหมลูก กินไหม วันนี้อยู่กับลูกไส้ครับพี่น้องครับ บักม่วงครับแซ่บๆครับวันนี้
เผ็ดอ่ะ
เปลี่ยน background ใหม่ <laughs> background ครับ อยู่ข้างเล่ามันนี่
เปรี้ยวจัง
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยว
นั่นเด้
ฮะ
คันเพชรจะกินอันนั้นนะเพชรนะ
กินอย่างอะ
นั่นละนั่น นี่ครับ
นี่มองว่าน้องเพลงบ่
ไปบ่
ฮะ
ไปบ่
นี่
<laughs> ไปหยัง
เปรี้ยวเกิน
<laughs> แซ่บอยู่บ่
บ่ว่า แต่บ่ว่าเผ็ดกับ
โอ้
เปรี้ยว
เฟิร์สจักขวบแล้วเฟิร์สจักปีแล้ว
6 ปี
6แล้วป๊าดคือไหวแหละ 6 ปีแล้วบ่
ครับ
โอ้ก็ไหวแท้ เปิดลูกผู้ใด
ลูกแม่มากับพ่อแม่ครับ
แม่นบ่
แม่ครับ
เด้อครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับบักม่วง โอ้ดกอีหลีครับ ผู้ใดปลูก บักม่วงไว้หน้าเฮียนเต็มต้นอยู่ ขี่ผ่านบ่ว่าเฮียนไผเตะมาเนี่ย ไปขอเขาเจ้ามา ให้ลูกน้องมือขวาไปเก็บมาครับ มันบ่อยู่กินน้ำมันไปใส่บุนี่ <laughs> ไอ้บ่
ฮะ
เอาอีกบ่
บ่ เปรี้ยวเกิน
ครับผมพี่น้อง แซ่บๆครับนี่ บ่บ่
บ่
บ่บ่
บ่
จบพอกัน <laughs> โอ้ของแท้ของแท้ครับมื้อนี้ ของแท้อีกแล้ว <laughs> สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้องครับ เอามาหลายเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับกินบ่เบิดดอกหลายโพด <laughs> มันสิถึกมีดได้ลูกเอาอยู่บ่
อ่ะบ่
ฮะ
เผ็ด
บ่เอาบ่ เป็นหยังคือบ่เอา
บ่ มันเปรี้ยวเกิน
นี่แหละแนวแซ่บบ่ฮู้บ่ลูก
มาว่ามันเปรี้ยวเกินอ่ะ
ลูกบ่ฮู้จักแนวแซ่บบ่ลูก
แม่นบ่รู้
เอาบ่พ่อป้อน
มันเผ็ดอ่ะ
เอาอยู่บ่
เผ็ดอ่ะ
พูดนี่แม่เพี้ยนมาก <laughs> เฟิร์สอยากออกกล้อง
<laughs> นี่มะม่วง มันเกิดมาด้วยครับ <laughs>
เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อพากินไอ้นั่น
กินนี่เหรอ กินปลา
ให้ยายตอมไปหาบักหอยมา
บ่
มีอีกบ่ โอเคนั่นแหละเมนูมื้ออื่น <laughs> ฮะ
ลวกเข้าตู้ไว้มื้ออื่นก็เฮ็ดเลย
หนึ่งกินกับน้ำจิ้มแม่
แงะ
สม
บอกลาเฟิร์นไม่อยากกินนะมันสม
ฮะ
มันสมเลยไม่อยากกิน
ฮะ
มันสมเลยเฟิร์นไม่อยากกิน
งั้นป่ะ
แม่น
ไม่สิถึงมีได้ลูก ช่วงนี้บักม่วงดก
ไปจะหนึ่งเอาบ่
หนึ่งครับหนึ่งแล้วก็สิกินครับน้ำพริก
เดี๋ยวมื้ออื่นจังหนึ่ง
ครับครับ
เมื่อกี้พูดดูหลังผมแม็ก เมื่อกี้พูดดูหลังผม ผมไม่หลายมือเลย
เฮ็ดอิหยัง ถืออิหยังมัน ถืออิหยังมันเปิด
ฮะ ทำไมกับผมมันเด้งขึ้น
ความไปกินพอดี
เอออย่าไปกวนพ่อ
เอาอยู่วะ
บอก
ฮะ ยับไปเซ
พี่น้องก็เจ้า
ไว้เบิ่งแล้วทำไมบ่แตกไปหาหมอเด้อ
ฮะ อหย่างอ่ะ ยังว่าอย่างอ่ะ
บ่ได้เบิ่งแล้วน้ำลายบ่แตกไปหาหมอ
แตกบ่
เฮ็ดหยัง
แค่ใบมะม่วง ใบมะม่วง
ใบมะม่วง
แค่ ใบมะม่วง
โอ้ล่ะ
อุ้ย นุ่ม
กินมะม่วงมันต้องน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำพริกน้ำปลาหวาน เออสด ไอ้บ่
บ่
บังเอามือออก เอ้ย จะเล่นไหมล่ะลูก เยี่ยมเยี่ยม ไอ้จอมป่วน ไอ้จอมป่วน
จะปวดเนี่ยล่ะ
จอมป่วนเฟิร์สจอมป่วน
บอกว่าเพิ่นเงินด้วยวะ
พ่อ พ่อผมพ่อ
แม่บอกว่าเพิ่นคนรวยบ่
พ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไมล่ะ
ครับ
สมบท
หมอมันบ่ปิดเลยอะ
พ่อ